พระมีเป็นแสนครูธรรมะมีมากมาย เราจะรู้ได้ไงคะว่าใครสอนถูกต้อง
คือเราเองเราต้องพิจารณาครูผู้สอนเราด้วย ไม่ใช่ว่าเชื่อตามๆกัน เห็นเขาว่าดีก็ดี เหมารวมว่าดีไม่ใช่ ถามว่าจะพิจารณาได้อย่างไรว่าพระอาจารย์ครูคนไหนเหมาะสมกับเราก็ต้องพิจารณาตามเหตุตามปัจจัย ให้พิจารณาแล้วเป็นเหตุเป็นผลกับเรา เป็นเหตุเป็นผลหมายความว่ายังไง หมายความว่าฟังท่านแล้วเราเข้าใจ เข้าใจแล้วสว่าง อ๋อ มันเป็นสิ่งเดิม เดิมเราไม่เคยเข้าใจในสิ่งนี้มาก่อน พอฟังท่านแล้วเราเข้าใจสิ่งใหม่เกิดขึ้นมาในชีวิตเรา ในทางที่เราคิดว่า อ๋อ ถ้าเราปฏิบัติแล้ว มีโอกาสที่เราจะพ้นทุกข์ได้ นั่นคือความเป็นเหตุเป็นผล แล้วลองเอาคำสอนของท่านเนี่ยลองมาฝึกในชีวิตประจำวันเรา เนี่ยคือการพิจารณานำคำสอนมาประยุกต์ใช้ในชีวิตเรา ทีนี้พระอาจารย์หรือครูที่สอนเนี่ยท่านจะต้องมีความสามารถที่จะนำความรู้มาประยุกต์มาดัดแปลงภาษาให้เราเข้าใจได้ง่าย เหมาะแก่ผู้ฟัง เช่นว่าเราเนี่ย ไม่เคยรู้จักธรรมะมาก่อน ไม่เคยได้ฟังธรรมะ ไม่เข้าใจภาษาบาลี แต่พระอาจารย์ก็ยังสอนมีศัพท์บาลีอยู่เต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ย แสดงว่าท่านไม่เหมาะกับเรา เราได้หน้าลืมหลังไล่หลังลืมหน้า อย่างนี้จะพิจารณาให้เป็นเหตุเป็นผลก็ยาก แต่ถ้าท่านเห็นเราแล้วเนี่ยเขารู้เข้าใจว่าเรา ไม่เข้าใจบาลี ท่านก็ใช้ศัพท์ที่ง่าย เราฟังแล้วเราเข้าใจได้ง่าย เป็นเหตุเป็นผล เออ เข้าใจแล้ว อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง โยงใยไปถึงเหตุ ปัจจัยของทุกข์ จะละเหตุแห่งทุกข์ ต้องฝึกอะไรก่อน เป็นขั้นเป็นตอน จากง่ายไปยาก ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเอาบทที่ยากมาสอนเรา เราก็ได้หน้าลืมหลัง ได้หลังลืมหน้านะ การเรียนธรรมะเนี่ยก็มีขั้นเป็นตอนเหมือนกันนะครับ เหมือนในทางโลกเนี่ยก็มีปหนึ่งไปปสอง ปสองไปปสาม ธรรมะก็มีขั้นตอนจากง่ายไปยากเหมือนกัน พระอาจารย์ก็จะต้องเก่งที่จะเลือก วิชาที่ง่ายๆกับคนที่ยังไม่รู้ธรรมเบื้องต้น แต่กับคนที่มีรู้ธรรมเบื้องต้นดีแล้ว ท่านก็ต้องหาวิชาที่จะพัฒนาเขาให้สูงขึ้นไป เพื่อเพื่อให้เหมาะสมนะครับ การฟัง พิจารณาพระอาจารย์ก็คือฟังแล้วเกิดเป็นเหตุเป็นผลเราเข้าใจ และเกิดแรงบันดาลใจที่จะนำไปฝึกแล้วก็อยากที่จะฟังท่านต่อในอนาคตนะครับ